เสียงหัวใจอยู่ใกล้ไหมอะ
เอ่อ
อ๋อน่าจะมาหาผมต่อเหรอ
ไม่ไม่ไม่ไล่ผมอยู่ เอ้ยเออใช่ใช่ไปหาคุณไปหาคุณ หึ อุ้ยวิ่งมาอย่างนี้เลยเหรอจ๊ะ
อุ้ย วูดแดงล่ะคร
แฟนซีแฟนซีแฟนัซีแฟนซีแฟนซีเปิดแล้ว
บ
ulti ulti
โอ้ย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 
หลบไงก็หลบไม่พ้นอ่ะ
โอ้ อ้าว อ้าว
อ้า
what the fuck
เอามันตีคนซ้ำเหรอ
ใช่
<laughs>
เมื่อหน้าเขามองหน้าผมแป๊บหนึ่งด้วยอะ หยามหรือเปล่าเนี่ย skin ผู้หญิงอะน่ารักอะ อยากเห็นหน้าคนด้านหลังคนภายใต้หน้ากาก
อุ้ย
คือใกล้ๆเลย
เฮ้ยมันไม่เห็นผมนี่หว่า
แต่ปิ้นเหรอตะกี้
สปินเปลืองอยากใช้อะไป
<laughs> อยู่ตรงนี้แหละเขาคิดไม่ถึงหรอก ด่าแม่งทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนแม่งลากมา
<laughs> อ้าวผมนี่ก็ชิลเนอะเนี่ย เล่นเกมไป Discord ไป คุยเอ้ยไม่ใช่พิมพ์ Discord ไป
มันตามใครอ่ะ
อ๋อเขาตาม พระเยซูต่อ
เอ้ยนั่นไงข้างใน
อ่ะปั่นต่อ เหมือนเขาจะมาหรือเปล่า
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าบอก
ไม่เห็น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  <laughs> เฮ้ยไม่โดน
อ้า เอามันตามมันตาม
เขาแค้นผมเขาแค้นผม เขาแน่แค้นพี่นะ
อ้าวมันทุบเครื่องทำไมวะ
<laughs> หัวร้อน ออกอาการ เฮ้ยเขาเขาไม่เห็นพี่ได้ไงอะ
วิชาวิชามาร
มารผจญมหากาพย์มหาตะเรา
เฮ้ยแล้วจะพามาหานี่ทำไมล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
เฮ้ยตรงนี้ไม่มีไม้เฮ้ยทันด้วย
ใช่เป็นไปมีไม้
โอเคทันมีไม้อยู่
มีไม้อ่ะ
เขาไม่ทุบเขาไม่ทุบเขาไม่ทุบ
ทุบทำไมรีเจนกระโดดข้ามได้ ไปไปกันให้
ไม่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 เฮ้ย
อุ้ย
สวยพี่สวยพี่ เออ ไม่ต้องเดินละเครื่องเนี่ย
ใช่ เขาตามต่อว่ะ
เขาตามต่อเลยเหรอ
ตามคนอื่นต่อ
อ้าว
มีคนแถวนั้นนะ
โอ้
มันเฝ้าปะ
ไม่เฝ้าไม่เฝ้าเขาไล่ต่อเขาไล่ต่อ
ไอ้เหี้ยวิ่งมาเจอพอดีเลย ว่าอะไรไม่เห็นโคเด็กขอแต้มโคเด็ก โคเด็กไม่เอาเออปั่นก็ได้
<laughs> เขาไม่มาหรอกเขาไม่มาหรอก
เดี๋ยวเครื่องเสร็จเขาก็มา
สนใจเอาแต้มฮิวไหมครับ
เอาครับ
เนี่ยผมกดชิปปั๊บมันจะหลุดทันทีเลยรู้ไหม เนี่ย ผมกดชิปปั๊บมันจะหลุดทันทีเลยรู้ไหม เนี่ยผม
<laughs> จะกดตอน skill check มาทำไมแล้ว
<laughs>
<laughs> ผมไม่เข้าใจเลย
นั่นไง
<laughs>
<laughs>
ทำไมกูชอบหนีเวลามี skill check อะผมไม่เข้าใจเลย ผมไม่เข้าใจเลย
ผมตาย โอเคเขาไล่ต่อ ก็ไล่พี่นั่นแหละ
ตึ๊บเลยว่ะ
ผมเอา
ปั่นต่อนะตอนนี้
บอกอย่าตกแรงผมขึ้นแรงแทนเลยแล้วกัน เฮ้ยฆาตกรแรงสิบเก้าล่ะ
จริงเหรอ
ใช่แต่ขอดูชั่วโมงเล่นแป๊บ เขาปิดด้วยล่ะ
โหแม่งแอบตู้กันเนียนเลยไอ้ตรงกลางอะ
เขาเลเวลเจ็ดไม่ใช่แฮกหรอก เออ What the fuck โรลีอีสปอร์ต
<laughs> ฮะ
เขาอยู่กลุ่มโรลีอีสปอร์ต
กลุ่มอะไรวะเนี่ย
เมื่อโรลีคอนนั่นแหละ แค่ชื่อปกกลุ่มก็ใช่แล้ว ผมเข้าแล้ว
เฮ้ย
<laughs> ผมว่ามาจากด้านหลัง บล็อกทางเพื่อน
มันด่ากูแน่
<laughs> จบเกมรีบกดออกนะผมแนะนำ เฮ้ยพี่อย่ารีบวิ่งสิเดี๋ยวมันก็ไม่ดีหรอกไอ้ หมดกำลัง เขาไม่เห็นเขาไม่เห็นเขาไม่เห็น <laughs> ไอ้นี่ปล่อยเขาโดนยกไป เขาอาจจะลุกขึ้นมาออกมา
ถามเล่นๆเลยนะ ผมเจอหลุมกับเจอฆาตกรโอกาสไหนมันเยอะกว่ากันวะ
ผมว่าเจอฆาตกร
เฮ้ย
Yes เฮ้ย
มาว่ะ
<laughs>
มาว่ะ เฮ้ย
อ่าเขาหัดเล่นเลยแหละหัดเล่นเลยใช่ใช่หัดเล่นฆาตกร